สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ สำหรับหนังสือที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะคะ แบบฝึกหัด สี่จุดเจ็ด การเปรียบเทียบน้ำหนัก สอง ข้อที่หนึ่ง เติมคำว่า หนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับ มาทำข้อที่หนึ่งค่ะ ปลา หกร้อย กรัม หนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับกุ้ง เจ็ด ขีด เรามาทำหน่วยให้เท่ากันนะคะ ครูจะเปลี่ยนจากขีดเป็นกรัมนะคะ หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม สอง ขีดเท่ากับ สองร้อย กรัม สาม ขีดเท่ากับ สามร้อย กรัม สี่ ขีดเท่ากับ สี่ร้อย กรัม ห้า ขีดเท่ากับ ห้าร้อย กรัม หก ขีดเท่ากับ หกร้อย กรัม เจ็ด ขีดเท่ากับ เจ็ดร้อย กรัม เพราะฉะนั้นปลา หกร้อย กรัม เบากว่ากุ้ง เจ็ด ขีดค่ะ ข้อที่สองนะคะ ไก่ หนึ่งพัน กรัม หนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับปู สิบ ขีด เรามาเปลี่ยนหน่วยกันนะคะ ครูจะเปลี่ยนจากขีดให้เป็นกรัมค่ะ หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม สอง ขีดเท่ากับ สองร้อย กรัม สาม ขีดเท่ากับ สามร้อย กรัม สี่ ขีดเท่ากับ สี่ร้อย กรัม ห้า ขีดเท่ากับ ห้าร้อย กรัม หก ขีดเท่ากับ หกร้อย กรัม เจ็ด ขีดเท่ากับ เจ็ดร้อย กรัม แปด ขีดเท่ากับ แปดร้อย กรัม เก้า ขีดเท่ากับ เก้าร้อย กรัม สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม เพราะฉะนั้นไก่ หนึ่งพัน กรัม หนักเท่ากับปู สิบ ขีดค่ะ ข้อที่สามนะคะ ถั่วเขียว ยี่สิบ ขีด หนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับเกลือ สองร้อย กรัม ครูจะเปลี่ยนจากกรัมให้เป็นขีดนะคะ หนึ่งร้อย กรัมเท่ากับ หนึ่ง ขีด สองร้อย กรัมเท่ากับ สอง ขีด เพราะฉะนั้นถั่วเขียว ยี่สิบ ขีด หนักกว่าเกลือ สองร้อย กรัมค่ะ ข้อที่สี่ กุ้งแห้ง เก้าร้อย กรัม หนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับน้ำตาล สิบ ขีด ครูจะเปลี่ยนจากขีดให้เป็นกรัมนะคะ หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม สอง ขีดเท่ากับ สองร้อย กรัม สาม ขีดเท่ากับ สามร้อย กรัม สี่ ขีดเท่ากับ สี่ร้อย กรัม ห้า ขีดเท่ากับ ห้าร้อย กรัม หก ขีดเท่ากับ หกร้อย กรัม เจ็ด ขีดเท่ากับ เจ็ดร้อย กรัม แปด ขีดเท่ากับ แปดร้อย กรัม เก้า ขีดเท่ากับ เก้าร้อย กรัม สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม เพราะฉะนั้นกุ้งแห้งเก้าร้อยกรัม เบากว่าน้ำตาลสิบขีดค่ะ ข้อที่ห้า หอมแดงหนึ่งกิโลกรัม หนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับกระเทียมสิบขีด เราจะเปลี่ยนขีดให้เป็นกิโลกรัมนะคะ สิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม เพราะฉะนั้นหอมแดงหนึ่งกิโลกรัม หนักเท่ากับกระเทียมสิบขีดค่ะ ต่อไปเปิดไปที่หน้าสี่สิบนะคะ ข้อที่สอง เติมคำว่าหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับ ข้อที่หนึ่งนะคะ กระเทียมสิบสองขีด กับกุ้งแห้งหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีด ครูจะเปลี่ยนหน่วยจากกิโลกรัมให้เป็นขีดนะคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด สิบขีดบวกกับสี่ขีดก็จะเท่ากับสิบสี่ขีด เพราะฉะนั้นกระเทียมสิบสองขีด เบากว่ากุ้งแห้งหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีดค่ะ ข้อที่สองนะคะ กุ้งยี่สิบเอ็ดขีด กับปูสองกิโลกรัมหนึ่งร้อยกรัม ครูจะเปลี่ยนกิโลกรัมและกรัมให้เป็นขีดนะคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด สองกิโลกรัมเท่ากับยี่สิบขีด ต่อไปหนึ่งร้อยกรัมนะคะ เปลี่ยนให้เป็นขีด หนึ่งร้อยกรัมก็จะเท่ากับหนึ่งขีด ยี่สิบขีดบวกหนึ่งขีดก็จะเท่ากับยี่สิบเอ็ดขีด เพราะฉะนั้นกุ้งยี่สิบเอ็ดขีด หนักเท่ากับปูสองกิโลกรัมหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ข้อที่สามนะคะ ทุเรียนยี่สิบแปดขีด กับมังคุดสองกิโลกรัมหกร้อยกรัม ครูจะเปลี่ยนจากกิโลกรัมและกรัมให้เป็นขีดนะคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด สองกิโลกรัมเท่ากับยี่สิบขีด แล้วก็หกร้อยกรัมนะคะ เปลี่ยนให้เป็นขีด หนึ่งร้อยกรัมเท่ากับหนึ่งขีด สองร้อยกรัมเท่ากับสองขีด สามร้อยกรัมเท่ากับสามขีด สี่ร้อยกรัมเท่ากับสี่ขีด ห้าร้อยกรัมเท่ากับห้าขีด หกร้อยกรัมเท่ากับหกขีด ยี่สิบขีด บวกหกขีด ก็จะเท่ากับยี่สิบหกขีด เพราะฉะนั้นทุเรียนยี่สิบแปดขีด หนักกว่ามังคุดสองกิโลกรัมหกร้อยกรัมค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ผักบุ้งสิบห้าขีด กับต้นหอมหนึ่งกิโลกรัมครึ่ง ครูจะเปลี่ยนจากกิโลกรัมให้เป็นขีดนะคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด บวกกับครึ่งนะคะ ก็คือห้าขีด สิบขีดบวกห้าขีด ก็จะเท่ากับสิบห้าขีด เพราะฉะนั้นผักบุ้งสิบห้าขีด หนักเท่ากับต้นหอมหนึ่งกิโลกรัมครึ่งค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ละมุดสิบหกขีด กับลำไยสองกิโลกรัมหกร้อยกรัม ครูจะเปลี่ยนจากกิโลกรัมและกรัมเป็นขีดนะคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด สองกิโลกรัมเท่ากับยี่สิบขีด แล้วก็ทำหกร้อยกรัมให้เป็นขีดนะคะ หนึ่งร้อยกรัมเท่ากับหนึ่งขีด สองร้อยกรัมเท่ากับสองขีด สามร้อยกรัมเท่ากับสามขีด สี่ร้อยกรัมเท่ากับสี่ขีด ห้าร้อยกรัมเท่ากับห้าขีด หกร้อยกรัมเท่ากับหกขีด ยี่สิบขีดบวกหกขีดก็จะเท่ากับยี่สิบหกขีด เพราะฉะนั้นละมุดสิบหกขีด เบากว่าลำไยสองกิโลกรัมหกร้อยกรัมค่ะ ข้อที่หกนะคะ ปูห้ากิโลกรัมครึ่ง กับปลาสามสิบสี่ขีด ครูจะเปลี่ยนจากขีดให้เป็นกิโลกรัมนะคะ สิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ยี่สิบขีดเท่ากับสองกิโลกรัม สามสิบขีดเท่ากับสามกิโลกรัม ก็จะได้สามกิโลกรัมสี่ขีดค่ะ เพราะฉะนั้นปูห้ากิโลกรัมครึ่ง หนักกว่าปลาสามกิโลกรัมสี่ขีดค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ หอยสี่กิโลกรัมสี่ร้อยกรัม กับหมึกยี่สิบสี่ขีด ครูจะเปลี่ยนจากขีดให้เป็นกิโลกรัมและกรัมนะคะ สิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ยี่สิบขีดเท่ากับสองกิโลกรัม เหลือสี่ขีดนะคะ ทำให้เป็นกรัม หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม สองขีดเท่ากับสองร้อยกรัม สามขีดเท่ากับสามร้อยกรัม สี่ขีดเท่ากับสี่ร้อยกรัม ก็จะได้หมึกสองกิโลกรัมสี่ร้อยกรัมค่ะ เพราะฉะนั้นหอยสี่กิโลกรัมสี่ร้อยกรัม หนักกว่าหมึกยี่สิบสี่ขีดค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ชมพู่สามกิโลกรัมสองขีด กับน้อยหน่าสามสิบสองขีด ครูจะเปลี่ยนจากขีดให้เป็นกิโลกรัมนะคะ สิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ยี่สิบขีดเท่ากับสองกิโลกรัม สามสิบขีดเท่ากับสามกิโลกรัม ก็จะได้สามกิโลกรัมสองขีด เพราะฉะนั้นชมพู่สามกิโลกรัมสองขีด หนักเท่ากับน้อยหน่าสามสิบสองขีดค่ะ